ข่าวนี้นะคะก็ทำเอาพิธีกรหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ค่ะออกปากเลยว่าเป็นห่วงเพื่อนคนสนิทอย่างมดดำคชาภานะคะหลังโหมงานหนักจนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลค่ะ หลังพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาแอดมิทเข้าโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนสาเหตุเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะทำให้มีอาการปากเบี้ยวไปครึ่งซีกกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากเส้นประสาทอักเสบนะคะล่าสุดได้เจอเพื่อนร่วมงานอย่างน็อตวรฤทธิ์ก็ได้เผยถึงอาการป่วยของมดดำค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วเพราะว่าเป็นโรคที่สามารถหายเองได้ซึ่งหมอก็แนะนำว่าไม่ต้องหยุดทำงานก็ได้เพราะว่ายิ่งพูดก็ยิ่งหายเร็วขึ้นค่ะ
แต่ด้วยภารกิจที่เขามีหลายๆอย่างก่อนหน้านี้เนอะก็ทำให้เขาทำให้นอนพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นหมอบอกว่า2 อาทิตย์น่าจะหายครับจริงๆก็ดื้อนะเขาก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลแหละเพราะว่าเขาคงกลัวว่าจะต้องแบบว่าหยุดงานอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไงก็เลยบอกให้พักเถอะหรือไปหาหมอก่อนอะไรเงี้ยก็ฝืนไม่ยอมไปหาหมอแหละอย่างที่บอกแหละเขาคงกลัวแต่พอไปหาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักมากแล้วมันก็สามารถหายด้วยตัวเองภายในระยะไว้นานขอให้พักผ่อนเยอะก็พอ